รอรถมาเกี่ยวข้าวนะคะ นี่ข้าวเจ้านาปรัง เราทำเอง เขาเกี่ยวกันหมดแล้ว นี้ข้าวเหนียว หว่านทีหลังเพื่อน น่าประมาณสิ้นเดือนจะได้เกี่ยว กำลังเหลือง นกก็เยอะ นกเยอะมาก เกี่ยวข้าวกลางคืนนะ วันนี้เกี่ยวข้าวกลางคืน เกี่ยวข้าวรุ่นใหม่ เกี่ยวเสร็จแล้ว ผลงาน 2 ไร่ ได้ 31 กระสอบ แต่ว่ามันมีกระสอบเล็กกระสอบใหญ่ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิพิษณุโลก